เอาเลือกเอาสักตัว พร้อมแล้วเหรอ พร้อมไปกินข้าวแล้วเหรอ เหรอ พร้อมแล้วเหรอ พร้อมแล้วเหรอ พร้อมไปแล้วเหรอ ไปกินข้าวหรือทำอะไร ฮะ ไปกินข้าวหรือทำอะไร ไปกินข้าว เหรอ เหรอน้องพร้อมแล้วเหรอ ไม่พาไปหรอก ไม่พาไปหรอก ไม่ต้องกิน ข้าวไม่ต้องกินหรอก ไม่ต้องกินหรอกเนาะ เนาะ ไม่ต้องกินหรอกเนาะ <laughs> เอาไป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 เดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อน เดี๋ยวเสื้อมันลงไปเลอะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ะไป ไป โอ้โห เลือก เลือก ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงนะ เดินดีๆนะ รอก่อน รอก่อน อ้าว ป้า ป้าอยู่ไหม ไป ดูลูกด้วยนะ เลย นั่งรอ นั่งรอ อย่าซ่า เดี๋ยวมึงโดน โอ้โห เป็นอะไร เช็ดตัวไม่ได้ แปรงขนไม่ได้ เป็นอะไร โอ้โห นั่งไปนิ่งๆ ทำโทษนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งไปเรื่อยๆ นั่งไว้นะ ห้ามนอนนะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะตั้งกล้องให้ดูนะคะ ว่าทำไมมันถึงเช็ดตัวไม่ได้ เดี๋ยวรอดูกัน มันเป็นอะไร อยากเป็นหมาเน่าหรือเป็นหมาสกปรกหรอ ไปหยิบน้องหมามาให้แม่ น้องหมาในตะกร้าหยิบมาตัวหนึ่ง น้องหมานะ ไม่ต้องไปเอาขนม น้องหมา น้องหมา หาให้ได้ไม่ใช่ น้องหมาตัวไหนที่แม่บอกว่าน้องหมา โน ไหนน้องหมา ไม่ใช่ ไปเอาตุ๊กตาน้องหมามา ไม่ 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 ยัง กระโดดขึ้นไปตบ ตบ ตุ๊กตาน้องหมามา อยู่ไหน ตุ๊กตาน้องหมาอยู่ไหน เอามาให้ได้ ตุ๊กตาน้องหมาอยู่ไหน ในตะกร้าหยิบมา ไม่เอา ไม่ขึ้นไปนะ พาเพลิน พาเพลิน ตุ๊กตาน้องหมามาตัวหนึ่งตุ๊กตาน้องหมาอยู่ไหนที่แม่สอนน่ะ ไม่ใช่อันนี้พี่เสือไม่ใช่อีกไปเอามา เอาน้องหมาไม่ใช่ห้ามไปตรงคลัง ไม่ยังไม่ยังอดกินจบ จบ จบกัน อดกินอดกิน อดกินโนจบ จบ ไม่ต้องกิน ขัดคำสั่งขัดคำสั่ง ขัดคำสั่งแม่ เออไหนน้องหมาตัวไหนไปหยิบมาก่อนข้างหลังตะกร้าไปหยิบมา ไปเอาน้องหมามา ก็แค่นั้นน่ะทำไมมันทำไม่ได้มันจะต้อง acting เยอะ ฮะ โอ้โหสวัสดีค่ะก่อน ต้องให้ศูนย์ต้องให้ศูนย์ พอก่อนชิ้นเดียว วันนี้เยอะแล้วตั้งแต่ตอนเปิดกล่องขนมพี่เจียวแล้วเยอะละเยอะมากวันนี้ เข้าใจหรือเปล่า รอ โอเค ไม่ต้องโกรธเคืองอะไรแม่โอนะคะมันเป็นการฝึกน้องอะเนาะ มันก็ต้องมีดุด่าตบตีกันบ้างเนาะแต่ตีอะไม่ค่อยตีแล้วล่ะค่ะน้องโตแล้วถ้าเป็นตอนเด็กๆอะโอเค ไม่มีแล้วไป เข้าที่เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม ไป โอเค คัด